สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ก็กลับมาพบกับผมอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในเกม Line CookieRun นะครับ ก็วันนี้นะครับก็มีอัปเดตอีเวนต์ใหม่นะครับ ก็ไม่ใช่เชิงเป็นอีเวนต์ใหม่อ่ะก็คือเอาอีเวนต์เก่ากลับมาให้ทำอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็อย่างที่ผม เคยพูดหลายๆครั้งนั่นแหละ ก็คือ เอาอีเวนต์เก่าๆเนี่ยวนมาให้ทำซ้ำอยู่อย่างนี้นี่แหละนะครับ เพราะว่ามันไม่มีอะไรอัปเดตแล้วไงนะครับ ถึงจะไม่มีอะไรอัปเดตแต่ก็ดีกว่า ไม่ให้ปิดเซิร์ฟอะเพราะว่าผมไม่อยากให้ปิดเซิร์ฟเลย ถึงจะไม่มีอะไรอัปเดต แต่ขอว่าอย่าให้ปิดเซิร์ฟอะก็พออะแค่นี้ผมก็พอใจแล้วนะครับ หรือถ้ามีอะไรอัปเดตก็ยิ่งดีนะ มันเกมมันจะได้ดูไม่น่าเบื่อไง นะครับ ก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับอีเวนต์อบคุกกี้นะครับ แต่ครั้งนี้ อีเวนต์อบคุกกี้ครั้งที่แล้วเนี่ยมันอะไรนะอ่ะเดี๋ยวเรามาอ่านรายละเอียดนะครับ ซึ่งโดยเฉพาะไอ้ของรางวัล ขั้นที่3เนี่ยก็คือขั้นสุดท้ายเนี่ยนะครับมันจะแจกคุกกี้รสสายไหมนะครับก็คือครั้งที่แล้วเนี่ยอีเวนต์อบคุกกี้ครั้งที่แล้วเนี่ยจะเป็น คุกกี้สมุนไพรใช่ปะถ้าใครยังจำกันได้นะเพราะมาครั้งนี้นะครับแจกคุกกี้สายไหมนะเพราะฉะนั้นใครที่ยังไม่มีคุกกี้สายไหมเนี่ยก็ สามารถมาทำอีเวนต์นี้ได้นะครับก็คือไม่ต้องไปซื้อ119เพชรเพราะว่าถ้าเกิดคนที่ยังไม่ปลดล็อกคุกกี้สายไหมเนี่ยก็ สามารถมาหาได้ในอีเวนต์นี้นะครับ อีเวนต์นี้นะครับหมดวันที่ อีเวนต์นี้นะครับไปจนถึงวันที่18พฤษภาคมเวลาบ่าย 3นะครับก็ประมาณนี้ นี่ก็ เนี่ยครับก็ต้องหาวัตถุดิบพวกนี้นะครับสะสมไปเรื่อยๆนะครับก็ตาม step เหมือนเดิมนะครับอ่ะเราลองไปวิ่งกันสักดูสักตาหนึ่งก็แล้วกันเนาะนะครับ ไป ดูครับ ตอนนี้วัตถุดิบยังไม่โผล่เลยนะ โหวิ่งมาจนถึงด่าน3แล้ว นี่วัตถุดิบออกแล้วครับแต่มันไม่ใช่วัตถุดิบอะครับ ซึ่งในการวิ่งเนี่ยก็คือมันจะมีโอกาสเจอไม่ใช่วัตถุดิบในการเป็นส่วนประกอบในการทำคุกกี้ไงนะครับคือออกยากยังไม่พอนะ มันมีโอกาสแบบไม่เจอไม่ใช่วัตถุดิบด้วยไงนะครับ นี่โอ้โหไม่ใช่ครับ ผมจำได้ว่าไอ้วัตถุดิบเมื่อกี้ไอ้ที่เป็นปลายสีที่เป็นสีแดงๆเนี่ยมันจะอยู่ในขั้นสุดท้ายใช่ป่ะในการเก็บทำคุกกี้อ่ะน่าจะอยู่ในขั้นสุดท้ายอ่ะก็วิ่งเท่านี้แหละนะครับก็วิ่งประมาณนี้นี่แหละเหมือน การวิ่งเก็บครั้งที่แล้วอ่ะที่ขั้นสุดท้ายมันจะเป็นคุกกี้สมุนไพรอ่ะนั่นแหละมาครั้งนี้ก็จะเป็นคุกกี้สายไหมนะครับ ก็ประมาณนี้แหละก็ใครว่างๆก็ลองไปวิ่งดูแล้วกันเนาะใครที่ยังไม่มีคุกกี้สายไหมก็ลองไปวิ่งเก็บดูเอานะครับแต่ถ้าถามว่าคนที่มีคุกกี้สายไหมอยู่แล้วเนี่ยมันจะแจกอะไรไหมเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดก่อนเนาะว่าถ้าคนที่มีในครอบครองอยู่แล้วเนี่ย มันจะแจกอะไรหรือเปล่า นี่ครับก็คือในกรณีที่ครอบครองคุกกี้สายไหมอยู่แล้วนะครับมันก็คือจะมอบเหรียญ108,000นะครับ ในความคิดเห็นของผมอะผมว่าน่าจะแจกเพชรดีกว่านะอย่างน้อยแจกเพชรสัก 20-30 อันก็ยังดีนะผมว่าแจกแค่ 100,000 ผมว่าแจกเหรียญผมว่าไม่ค่อยดีเลย แต่ก็ช่างเถอะนะครับดีกว่าไม่ได้เลยอะนะครับ อ่ะก็ลองไปทำดูแล้วกันเนาะอีเวนต์นะครับก็อีเวนต์เก็บชิ้นส่วนของขวัญก็หมดไปแล้วนะครับมาครั้งนี้ก็จะเป็นอีเวนต์อบคุกกี้นะครับ อ่ะคุกกี้สายไหมก็จะเป็นอันนี้ใช่ปะ นี่นะครับครั้งที่แล้วเป็นสมุนไพรอ่ะนะครับ อ่ะก็ไปทำดูแล้วกันเนาะถ้าใครว่างๆนะครับอ่ะวันนี้ก็ มารีวิวเท่านี้แหละนะครับอ่ะเดี๋ยวสำหรับคลิปสุ่มสมบัติประจำเดือนเนี่ยเดี๋ยวรอติดตามได้นะครับในวันศุกร์วันนี้นะครับ คืออีเวนต์สุ่มสมบัติประจำเดือนเนี่ยมันจะมาทุกๆศุกร์สิ้นเดือนนะครับก็สุ่มสมบัติประจำเดือนเมษายน 2017 ก็เดี๋ยวรอดูภายในวันนี้นะครับวันศุกร์นะครับอ่ะวันนี้ไปแล้วนะครับสวัสดีครับ